ສະບາຍດີຕອນບ່າຍໆເນາະ ບ່າຍສອງໂມງມື້ນີ້ ແດດເຈິດຈ້າເລີຍມື້ນີ້ ບ່າວแดงสิพาทุกคนมาชม บรรยากาศแข่งเรือคร่าวๆเนาะ มื้อแรก แล้วก็เฮาสิพาไปเบิ่งน้องๆนักเรียนซ้อมฟ้อนเนาะ
จุดนี้เป็นจุดเส้นไซ ตอนนี้กำลังสิปล่อยเนาะ พู้นตั้งจุดอยู่พู้น มาแล้วมาแล้ว
เดือนสิบเอ็ดบุญกอง
เบิ่งแดดสิฮ้อนกับคนเต็มเลยทุกคน
สา สาพุทธา
ตอนนี้มาแล้วเอ้า
ไป วัดตักบาตรเป็นฮีตของของ
เบิ่งในกล้องนี่
ข้ามือตักบาตร
อยู่ทางฝั่งนี่สินำหลายเนาะ
มีบุญสวงเฮือ
เอาเลยเอาเลย
สมสังเวียนบ่าวสาวน้อยนุ่มเป็นกองเกาะเลียบแคมของเสียงเพลงเสิงเส
โอ้ถ่ายกันหลายดี
เป็นทำนองมวนสลองบุญสวงเมื่อวันจันทร์
เข้าเส้นไซ คือคืนเนาะ แต่ว่าโซนนี้สิเป็นโซนข้าวปุ้นเนาะ ใครอยากข้าวปอกข้าวปุ้นก็มานี่เลย
เพียง สามเก้าพันกีบเท่านั้น และสบู่ก่อนไม่ แว่นกันแสงโทรศัพท์ รักษาดวงตาไว้จากหน้าจอแสงสีฟ้า ป้องกันอาการเจ็บตาได้
นี่เป็นโซนทางใน
แว่นขยายแสง
คนก็แน่นหนานะทุกคน โอ้ มีปิ่นงัวด้วยทุกคนนี่ อาหารเยอะแยะมากมายเลย ນີ້ກະທົງເພິ່ນກໍເລີ່ມຈັດເລີ່ມວາງກັນແລ້ວເນາະ
แว่นตากันแดดสวยๆสินค้านำเข้าแฟชั่นลดเหลือ
ເພາະວ່າມື້ແລງຊິມີລອຍກະທົງມື້ແລງ
แสงโทรศัพท์ลดเหลือสามเก้าพันกีบ
ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຊົມນ້ອງໆນັກຮຽນເຂົາຟ້ອນຊ້ອມເນາະທຸກຄົນ ນີ້ແມ່ນເປັນການຊ້ອມຂອງນ້ອງໆນັກຮຽນເນາະ ແລ້ວມື້ອື່ນເຊົ້າຊິມີ ເພິ່ນຊິຮັບແຂກມາແຕ່ມຸກດາຫານເນາະ ເພິ່ນຊິຟ້ອນແທ້ເປັນມື້ອື່ນເນາະ ຮັບແຂກແລ້ວກໍເປີດງານຊ່ວງເຮືອຢ່າງເປັນທາງການມື້ອື່ນ ຖ້າຮັບຊົມນຳກັນອີກເດີ້. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດຊ່ວງບ່າຍໆເນາະ
บอกเลยว่าคนแน่น บ่ว่าจะเป็นกลางเว็นกลางคืน คนหลายเนาะทุกคน แล้วทุกคนเดี๋ยวเราสิเก็บบรรยากาศตอนกลางเว็นไว้ส่ำนี้เนาะแล้วตอนกลางคืนเราสิมีลอยกระทงเนาะแล้วเราสิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งตื่มเนาะโอ้ my god คนเยอะเกินว้าวโคมเต็มเลยเออกระทงก็มีขายเต็มเลย
ຄືເຮົາແນມໄປຝັ່ງນັ້ນເຫັນໄຟຫຼາຍໆແມ່ນຝັ່ງມຸກດາຫານປະເທດໄທເດີ້ທຸກຄົນ
เอาเอาได้ก็ห้าพันเอาธรรมดานี่ก็ได้เฮ้ยไปแล้ว
ບຸນປະເພນີລອຍກະທົງເນາະ
อันใดที่
ປະຈຳ ຊາດຂອງຊາວລາວມາຕັ້ງແຕ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ ມາຂໍພອນມາຂໍຂະມາເຈົ້າແມ່ຄົງຄາ ອັນໃດທີ່ມັນບໍ່ດີກະໃຫ້
อ้าย
ໄຫຼໄປນຳກະທົງນີ້ເດີ້
ลูกหลานมาขอขมาเด้อมื้อนี้สิ่งใดบ่ดีหายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาสิ่งใดที่ซวยที่หยังก็ขอผากไว้นำกระทงนี่แหละขอให้หมดเคราะห์เข็ญเอ็น
อันนี้ก็แม่นเรือไฟเนาะทุกคน เพิ่นตกแต่งงาม หลังจากเราลอยกระทงแล้วก็มาหาแนวเย็นๆแซ่บๆกินก่อนทุกคน อันนี้คือบรรยากาศรวมๆของมื้อวันลอยกระทงเนาะทุกคน เป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ บรรยากาศคืนเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคน มื้ออื่นเราสิมาเก็บบรรยากาศน้องๆฟ้อนเนาะ รับแขกมาจากประเทศไทยเนาะ มาจากจังหวัดมุกดาหาร ถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย